ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย การตอบปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของครูสอน ศิลปศึกษาอีกเช่นเคย คุณครูถามไว้ในวันก่อนประเด็นมันกว้างแล้วก็ถาม เป็นเรื่องของพระสูตรซึ่งค่อนข้างยาว ความว่าอปรหานิยธรรมมีความสำคัญสำหรับคนในปัจจุบันอย่างไร แล้วธรรมที่ประกอบในอปริหานิยธรรมนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าจะอธิบายคนทั่วไปฟังเข้าใจง่ายเราควรพูดว่าอย่างไร ก็พูดง่ายๆว่า หลักอปริหานิยธรรมนะ คือธรรมที่ขจัดความเสื่อม แล้วก็สร้างสรรค์พัฒนาให้เกิดความเจริญ แก่บุคคลที่อยู่ร่วมกันตั้งแต่หมู่คณะเป็นต้นไป คือตั้งแต่สองคนเป็นต้นไป จนว่าครอบครัวมีสามีภรรยาอยู่ ก็ต้องอาศัยหลักของอปริหานิยธรรม ในการครองชีวิต แล้วก็เรื่อยไปจนถึงระดับประเทศชาติคือรัฐบาล คือสภาผู้แทนราษฎรหรือว่า องค์กรของศาล หลักการเหล่านั้นก็คือ เมื่อมีกิจกรรมต้องประชุม จะต้องพยายามประชุมกันบ่อยๆ แล้วเมื่อ ถึงคราวที่ประชุมก็ต้องพร้อมเพรียงกันประชุม แล้วก็เมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิก เมื่อประชุมไปแล้วก็ต้องมีมติข้อตกลงอะไรกันไว้ ใครเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องอะไร ก็ปฏิบัติตามภาระหน้าที่เหล่านั้นให้สำเร็จ เราเห็นว่าสองข้อนี้ในปัจจุบันยิ่งมีความจำเป็นมาก ไม่ว่าคนจะ ปฏิบัติภาระหน้าที่อะไรก็ตาม การประชุมกันเพื่อปรึกษาหารือให้ความสำคัญต่อกัน แม้แต่สามีภรรยาเนี่ยต้องการจะทำอะไรสักอย่าง หรือบางครั้งบางคราวภรรยาจะปรุงอาหารเนี่ย คือแต่จะถามสามีว่า วันนี้ต้องการรับประทานอะไร สามีก็บอกไป ก็ทำให้การอยู่ร่วมกันด้วยความเอื้ออาทรด้วยความห่วงใย เราจะใส่แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆของกันและกัน อย่างภายในวัดวาอารามก็มีกิจกรรม ที่จะต้องประชุมกันอยู่บ่อยๆ แต่ว่ามันเป็นทั้งธรรมะเป็นทั้งวินัย เช่นการประชุมในกรณีของการทำปาฏิโมกข์การภาวนา วินัยกำหนดให้ทุกรูปต้องลง เป็นไว้แต่อาพาธ คือให้ลาได้ แต่ถ้าสามารถจะลงได้ก็ต้องพยายามลง เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องการความพร้อมเพรียงของพระทั้งวัด แต่การประชุมบางอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นอย่างนั้น เช่นว่าการบวชนาค เจ้าภาพก็ต้องการนิมนต์พระกี่รูปก็ลงเท่านั้น ก็มีการกำหนดรายชื่อลงมา แต่รูปก็ร่วมกันประชุม หรือในการกฐินอย่างเงี้ยบางทีพระมาก ในพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการทอดกฐิน ก็มีชาวบ้านเข้ามาอยู่เยอะ ผลพระก็ นั่งในจุดใดจุดหนึ่ง ของโบสถ์ของการประเรียนเหล่านั้น จะนั่งได้สักกี่รูปก็ลงกันเท่านั้น แต่ถึงคราวการกฐินอนุโมทนากฐิน ซึ่งเป็นเรื่องที่พระทำฝ่ายเดียว ก็จะต้องมีความพร้อมเพรียงกันลง แล้วก็พร้อมเพรียงกันปฏิบัติภารกิจตามขั้นตอนของเรื่องนั้นๆ การภาวนาก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน คือต้องลงทั้งหมด เช่นเดียวกับปาฏิโมกข์ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่วินัยกำหนดไว้อย่างไร ก็ต้องปฏิบัติไปอย่างนั้น ประการต่อไปก็คือการบัญญัติ ข้อบัญญัติต่างๆ แต่ตามปกติแล้วถ้าเราเข้าใจสารัตถะคือเนื้อหาจริงๆของเรื่อง สังคมไม่จำเป็นจะต้องบัญญัติอะไรให้รุงรังมากเกินไป เพราะกฎหมายยิ่งมากยิ่งมีปัญหา กฎยิ่งมากยิ่งมีปัญหา แต่ถ้าแต่ละคนอยู่ในระเบียบวินัย รู้อะไรควรไม่ควรอะไรควรเว้นอะไรควรประพฤติ แล้วก็เลือกปฏิบัติไปตามเหมาะตามควรแก่กรณีนั้นๆ อย่างเช่นเคยยกตัวอย่างว่า อย่างประชาคมตั้งหน่วยย่อยเป็นต้นไปจนถึงกับหน่วยใหญ่ระดับโลกนะ คือถ้าหากว่าคนเคารพสิทธิในชีวิตในทรัพย์สินในคู่ครองของกันและกัน ไม่มีการโกหกหลอกลวงกัน แล้วก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองตกเป็นทาสของสิ่งเสพติด มันก็แก้ปัญหาสังคมได้อยู่แล้ว อย่างบทบัญญัติในศาสนาต่างๆเราจะเห็นว่า อายุก็ยืนมากนะ พระพุทธศาสนาก็ 2,000 ร่วม600 ปี ศาสนาพราหมณ์ก็ร่วม 5,000 ปี ศาสนายูดายก็นาน ศาสนาคริสต์ก็ 2,000 กว่าปี ศาสนาอิสลามก็ 1,000 กว่าปี บทบัญญัติก็คงอยู่ในพระคัมภีร์นั่นแหละ ไม่มีการบัญญัติเพิ่มขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมายความว่า เรานำบทบัญญัติเหล่านั้นแหละมาบังคับใช้ในกรณีต่างๆ หรือว่าบทบัญญัตินั้นมันคล้อยตาม คือหมายความมันสอดคล้องกับคำสอนในคัมภีร์ศาสนาต่างๆ ก็ถือว่าสามารถทำได้ อย่างคณะสงฆ์ที่มีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ คือพระเรานั้นมีสองสถานะ ฐานะหนึ่งก็เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาจะต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยและจารีตของสงฆ์ จารีตของสงฆ์มันก็เอามาจากพระธรรมวินัย แต่ในขณะเดียวกันเราก็เป็นราษฎร ที่จะต้องปฏิบัติตาม บทบัญญัติของข้อกฎหมาย แต่เรื่องนี้มันจะสอดคล้องกันในธรรมวินัยหรือไม่เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะเราจะต้องรับผิดชอบในฐานะที่เราเป็นราษฎร แต่ในขณะเดียวกันในการบัญญัติกฎหมายก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ยกตัวอย่างกฎหมายใหญ่สูงสุดนี่คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่จริงไม่จำเป็นจะต้องมีมากตั้ง300กว่ามาตราหรอก มีเพียงไม่กี่มาตราก็พอแล้ว เพราะในการปฏิบัตินั้นมันเป็นกระบวนการทางจิต เริ่มจากจุดนี้ต่อไปมันก็เกิดสิ่งนี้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  คล้ายๆกับเรากับคนคนหนึ่งในการต่อมาก็เป็นเพื่อนกัน แต่จุดยึดเหนี่ยวของเราก็คือเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเอง และการทำการพูดการคิดที่เกี่ยวกับเพื่อน หรือพูดกับเพื่อนหรือทำต่อเพื่อน มันก็จะเป็นไปในการสร้างสรรค์พัฒนาเอง โดยไม่จำเป็นจะต้องไปนับข้ออะไรมามากมายก่ายกอง คือมัน กระบวนการทางจิตนี่เราต้องเข้าใจว่าสำคัญอยู่ที่จุดเริ่มต้น เช่นว่าสามีภรรยามีความรักใคร่ผูกพันกัน การปฏิบัติหน้าที่ตามที่ทรงให้รายละเอียดเอาไว้ เช่นสามียกย่องนับถือสถานะภรรยาไม่ดูหมิ่นภรรยาไม่นอกใจภรรยา แล้วก็มอบความเป็นใหญ่ให้แก่ภรรยา มีของขวัญมีของฝากมีรางวัลอะไรต่างๆก็ ติดไม้ติดมือมาฝาก ภรรยาเองก็ จัดการงานดีสงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดีไม่นอกใจสามี รู้จักบริหารจัดการกับทรัพย์สินเงินทองที่สามีหาได้มาหรือตัวเองหาได้มา แล้วขยันไม่เกียจคร้านในการงานทั้งปวง ทำมาจากอะไรมาจากความรักซึ่งกันและกัน ต้องการจะผูกพันทนุถนอมรักษาน้ำใจของแต่ละฝ่ายเอาไว้ ถามว่าต้องบัญญัติเพิ่มไหมเวลาโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วไม่ต้องหรอก ทำไม่ได้5 ข้อนั้นก็พอแล้ว ประการต่อไปคือผู้หลักผู้ใหญ่ ตั้งแต่ครอบครัวขึ้นไป จนถึงระดับประมุขของประเทศชาติผู้นำในการบริหาร ผู้นำในด้านต่างๆ ก็จะต้องให้การยอมรับนับถือยกย่องสถานะของท่านเหล่านั้น ไม่แสดงอาการสบประมาทดูถูกดูหมิ่น แน่นอนตำแหน่งเหล่านั้นเป็นตำแหน่งสมมติขึ้นตามบทบัญญัติของกฎหมาย หรือจารีตประเพณี แต่เมื่อกฎหมายบัญญัติไว้อย่างนั้นจารีตประเพณีมีอยู่อย่างนั้นวัฒนธรรมมีอยู่อย่างนั้น เราก็ประพฤติปฏิบัติตามไป แล้วก็ ให้การคุ้มครองแก่กุลบุตรกุลธิดาด้วยนั่นแหละ แต่ว่าเนื่องจากผู้หญิงนั้นเป็นเพศอ่อนแอ แล้วมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นแก่ผู้หญิงนี่มากเลยเกิน ผลหลักอภานิยธรรมที่เกี่ยวกับชาวบ้าน ก็คือให้ช่วยกันดูแลคุ้มครองรักษาผู้หญิง ในฐานะที่เป็นลูกผู้หญิง ในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลานเป็น คนรุ่นลูกรุ่นหลาน หรือคนรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็ตามนะ ให้ความคุ้มครองป้องกันไม่ เบียดเบียนไม่รังแก ไม่มีการกระทำที่รุนแรงต่อผู้หญิง ของไทยเราก็มีหลักอยู่ว่า ไม่รังแกผู้หญิง ทีนี้ สถานที่ที่เคารพสักการะนับถือ ของประชาชนภายในชาติ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็น ปูชนียวัตถุของศาสนาอะไรหรอก เช่นว่าชาวพุทธไปเจอ ศาสนสถานของอิสลามของคริสต์ ของพราหมณ์ของซิกของฮินดู ของซิก เราก็ต้องให้เกียรติยกย่องให้ความเคารพยำเกรง ศาสนิกเราอื่นเมื่อ ไปเกี่ยวข้องกับศาสนสถานของพระพุทธศาสนาก็ให้การ ยอมรับยกย่อง และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเปิดใจให้กว้าง พร้อมที่จะต้อนรับ ยกย่องนับถือให้การคุ้มครองแก่ นักบวชทั้งหลายในศาสนาทั้งหลาย ในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนก็ต้อง ให้เกียรติมีความเคารพยำเกรงต่อพระภิกษุ ในฐานะที่เป็นหนึ่งใน พระรัตนตรัย ถ้าหากว่าเราอยู่ร่วมกันได้อย่างนี้ มันก็เป็นการปิดกั้นกระแสของความเสื่อม นำประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆ ถามว่ายังร่วมสมัยไหมก็ทุกข้อมันก็ร่วมสมัยนะฮะ แต่ธรรมะมันเป็นกฎธรรมชาติ มันไม่เปลี่ยนแปลงอย่างเรื่องเราอื่นหรอก เรื่องเราอื่นมันมีการเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าธรรมะมันเป็น กฎที่มีอยู่เป็นอยู่โดยธรรมชาติ ชื่อที่เรียกนั้นอาจจะแตกต่างกัน แต่การใดก็ตามที่ทำพูดคิดไปแล้วไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้เดือดร้อนการกระทำเหล่านั้นก็ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรม ทั้งฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย โดยทั่วกัน สวัสดี